มาถ่ายคลิปกัน
คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ หรือจะแอบดูก็ได้นะ ไม่ว่ากัน แต่อย่าให้โดนจับได้ละกันนะ ก็ขอให้โชคดี
เป็นชุดเลยดีวะ
เออนั่งเล่นคอมตั้งนานเพิ่งรู้ตัวว่ายังไม่ได้แบบแกะหนังยางออกเลย มัดผม
ไหนวะ
ไหนอะ จะบอกว่า
โอ้มึงเปลี่ยนชุดกันทำเหี้ยอะไรเนี่ยกู
ใช่เมื่อกี้มัดเมื่อกี้เพิ่งถอเมื่อกี้มัดผมอยู่มันมัดผมอยู่ไง
อ๋อ
โอ้โหตัวอะไรนี่
นี่คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะคลิปรถไฟอะแม่งคนดู200กว่าคนนะถ้าจำไม่ผิดอะ
ใช่เหรอวะ ลองไปดูหน่อยดิ YouTube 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 ดูใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่มั้ง อ่ะ มันคือคลิปมิมิก
ดูกูดูหลายรอบมากเลยมันน่าขำมันขำว่ามันรู้สึกว่าตัดดีกว่าเดิมอะเข้าใจปะ
มา พี่ขับเองน้อง
อย่าพาไปตายนะ
รู้ไหมคอนเทนต์อะไร
คอนเทนต์เลย
ประเด็นเราอะ
ขับ speed แค่ห้า
คาสปิกาเหรอ
โอ้วอลเลยเหี้ยวอลเลยเหี้ย
เนาะ
เบรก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  ไอ้เศร้า
แม่ง กูไม่รู้หรอกว่ากูใส่อะไรมามั่งกูยำไปอะ
ยัดเพียบเลยไอ้ประเด็นคือชอบคลิปรถไฟที่แบบนั้นมันตัดแม่งแบบกดตัวดีถามแม่ ไอ้อันนั้นน่ะโคตรอันนี้เลยโคตรโคตรรั่วตอนที่มาตัดฉากที่แบบว่าด่าเสร็จแล้วก็ไปอันใหม่อะ จำได้ว่าตอนนั่งดูอยู่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งมั้งที่เขาโวยวายแล้วมันมีข้อความเล็กๆอยู่ซ้ายบนเขียนว่าน่ารัก แต่ดูทรงแล้วน่าจะแต่ดูทรงแล้วน่าจะตั้งใจใช่ไหม
ไอ้เศร้ามึงตัด
ไอ้เหี้ยแล้วไม่เอากูไปยำอย่างเยอะเลยนะอะไร
โคตรยำ อันนี้มากกว่าอะไรนะรถไฟ มันโหดได้ พอรถไฟหดได้อะ
หายละแม่งเบรกเบรก
อยากจะบอกว่ากูชอบรถเอยชอบอะไรนะฉากรถไฟหดได้อะรถไฟ Family หดได้อะ
เฮ้ย
นั่นไง เสกอะไรเยอะแยะนั่นน่ะมาขึ้นรถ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  หิวน้ำอ่ะ
รถ
แต่น้ำ
รถเบรกเบรก
เบรกแล้ว
รถแม่งประชันชิดประชันชิดรีบเลยเลยเลย เจดูเข้ามา
เดี๋ยวกูยิงแน่ไอ้ลิสมึงเจอกูแน่ ไม่ยิง
จะพาไปดูของดี
ดูกู
กูจะไปยังไงก่อนดูอ่ะ
ตำรวจชนกันตายเฮีย
ยิงยิงเลยยิงยิงมันยิงได้
ตำรวจชนกันตายตำรวจชนกัน
มันยิงได้
เองได้ดูไอ้นี่ปะคาบลูกเสืออะ
ทำไม
ไม่ดู
ไม่ได้
ที่ว่าจะมี
ดูไม่ได้ครูไม่ให้หัน
เออไอรีนอยู่กองเลย
อ๋อ
อยู่กองห้าครูเขาบอกว่าอะไรนะถ้าหันไปอ่ะครูเขาจะจับถ้าหันไปใช่ไหมคือครูเขาจะจับให้ไปอยู่ตรงนู้นเลย
เหี้ย
ฟังกันช้าๆอีกรอบนะครับ
แล้วต่อคาบศิลปะใช่ป่ะไอ้เสา ก็ให้ไปทำที่ไอ้ที่ละหมาดอะของในน่ะ ในหอ
มึงเห็นกูไหมกูนอนละ
แล้วก็
ข้าศิลปะกูนอน
ดี
<laughs> ไอ้เสากลับยาว
นอนอยู่ไอ้บินแม่งเอาตีนมาแย่ตูดกู
หลังจากนั้นก็ไปแหย่มาดีแล้วทีนี้มัดดีมันไม่พอใจเว้ย
แล้วแว่นมาดีก็หลุดเลย
เอาละมัดดีแม่งถีบจริงนะเว้ย
ไปดีกว่าเอ้ยนัดระวังหลังนะนั่นน่ะ ทางโค้งลงข้างล่างไง
โอเคก็ลงโค้งก่อนไงไอ้อี
มึงต้องถอยมึงต้องถอยมึงต้องถอย มึงต้องถอย
คือต้องถอยใช่ปะ
ชิบหาย
วันเนี้ยโคตรเลื้อนอ่ะเขาอ่ะ
ไอ้ลีนอย่ามึงเออหยุดก่อนหยุดก่อน
เอออยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เลื้อนไปทั่ว
คือต้องถอยเหรอ
เออไป ถอยไปถอยไปถอยไป
ถอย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 
ถอยไป ระวังตกรางนะไอ้เหี้ย ถอยถอย
แล้วมึงจะยิงเหรอพี่มึง เนี่ยถอยแล้วล่วง
เอออ๋อ
พาก็
เอ้ยยิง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 เด็ก
ไอ้ลีน
ยิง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 
ไอ้ยายิง
มาดูชาไร้ตาที่ว่าเพิ่งอยู่จุดเริ่มต้นนี่สิ
เออนั่นแหละ แล้วก็ไป ทำไมเขายูนิคอร์นมันทำไมเขายูนิคอร์นมันยาวขึ้นมาเมื่อกี้
เก่งเลยกูสตาร์ทเครื่อง
เดี๋ยวกูใจคอนเทนต์อยู่กับมึงนั่นแหละ
กูสตาร์ทเครื่องอยู่เดินมาบังกูอีก
ไปสบายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอติม มาด้วย ไอติมกระปุก และตอนนี้กูแดกข้าวอยู่
โอ้โห
เหี้ยกระปุกนะ
กินข้าวเพราะไอติมมันอร่อยเลยเว้ย
อืมอร่อยนะ
อร่อยนะเว้ยมึงดูกูดิ
แต่ข้าว
เหี้ยกูนั่งเด็กๆอยู่ไอ้เหี้ยใครไม่รู้แม่งเอาไอ้น่ะ เรียกว่าอะไรวะ ข้าวเกรียบหรืออะไรสักอย่างนึงแม่งเอามายัดใส่พูด
<laughs> อร่อย
แดก ไอ้พร้อมกับข้าวที่คืน
แล้วประเด็นคือกูนั่งแดกอะไรกูนั่งอะไรเลยเขาผัดแครอท
ลีน ไอลีน
ใส่ไก่
ไอลีนอีเซไก
กูจะเกิดความบรรลัยไปในไม่ช้าละ
รีบตามด่วนเลยมึง
ถ้ากูยังไม่ขึ้น
ระวังนะ
ไม่ มันอยู่ทางลงแล้วมันอยู่ทางลงแล้วมันอยู่ทาง
อะไรระเบิด <laughs> ตำรวจลงไปโดน NPC
ชิบ หายแล้ว
ตำรวจลงไปโดน NPC ระเบิดตาย
ลีเองยังเองจำตอนนี้ได้ไหมตอนที่ว่าเขาเดิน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 ที่ว่าไอ้ตอนเข้าลูกเสือ
เมื่อ ไม่ได้ไม่เห็น
ที่ว่าเขาเดินไปตรงไอ้เนี่ย
ก็ล็อกน้ำเหรอ
ก็ อ่าใช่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 
อ่ะแล้วนั้นเขาหันไปแล้วเขาหันไปที่อื่นพอดีแล้วเพื่อนหันมาหาบอกเนี่ยลินลินเนี่ยมีอุ้ยลินเนี่ยเขายก อะไรให้กูถามยกอะไรวะเนี่ยยกมืออย่างเงี้ย
ยังไงวะ
ยกมือแบบยังไงอะไลท์อะไลท์อะมันไลท์อะเข้าใจปะ ยกชูนิ้วอะ ไม่รู้อะกูไม่ได้หันไปมองอะเข้าใจปะ
อ๋อ
ยังอยู่ดีมีสุขไอเซาตรงนั้นอะ
กูเห็น อยู่ดีมีศพ
ว่าคลิปนี้คำหยาบเราจะเยอะพอสมควร
เยอะสุดๆเลยแหละ ก็ใส่เซ็นเซอร์ไง
เยอะพอ ไม่ใส่
ไม่ใช่ใส่เซ็นเซอร์ใส่คำเตือนคำเตือนคำเตือน
คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาคำหยาบมากมาย
นะคะให้รู้
เด็กที่มีอายุมากกว่า300 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แม่มึง แม่มึง
แต่ถ้ามันมาข้างหลังเรา
ว้าว
ยิบยิบละยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน แล้วก็เหมือนมันจะมันเหมือนมันจะมีตอนหนึ่งมั้งที่ว่า เขาเดินไปตรงกอนน้ำตรงอาคารเขาว่าแล้วไอ้ซามมันเดินมาพอดีอะ แล้วไอ้ซามมันก็บอกว่านู่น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 ซึ่งเขาเห็นแล้วเว้ย เขาเห็นเองแล้ว
เขาเห็นแบบเดียวแล้วเขาหันไปตรงอื่น
แต่ไอ้ซามก็บอก แล้วไอ้ซามก็บอกนู่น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 
นี่อะไรวะ
What you wanna say no more fuck around it goodbye you
จะมาให้หนังหู
I try to be with you I try to be cool baby I need my loot
เหลามีไหลอยู่ดูเหลาเหลาเหลามีไหลอยู่ดู
เอวีจีไปดับ ปิวไปดับ ปีดับปิว
งั้นเราดิ
เหลา
เหล่าดิเหรอ
เหลามีไหลอยู่ดูเหลาเหลาเหลามันลงอีกแล้ว
อย่าไปเชื่อไอ้นัทไอ้นัทมาขี้โม
คนเล่นโทรศัพท์เขารู้กันจ้ะ
หมูพอ มองพอหมูพอ
กูไม่รู้ไง
อยู่รถมันแบบลอยขึ้นได้อะแฮร์รี่พอตเตอร์หรอ
คือ คือฟิสิกส์รถแม่งสุดยอด
เกมเด้ง นึกถึงครั้งที่มองตา
ทุกทุกครั้งที่มองตา
เดี๋ยวเพลงคุ้นๆนะ
เราที่หยุดหมุนมาตอนเด็กๆก็ยิ้มมา พอเสียงกับตาทำมาแต่ฉันนั่นรอมันนอนว่าเธออยู่ข้างกันเป็นใครเรายอมเจ็บสา
ตาเลีย ตาเลีย ที่สาย
รีบไปไหมอ่ะหรือว่
คือเธอใช่ไหมที่ส่งไป
เกใช่ไหมที่เป็น
าจะหยุดรถก่อนแล้วพอแบบรถคันไอ้รถบอดมาแล้วก็ค่อยยิง
แค่นี้เก
ขับไปเรื่อย
Giant Jelly
หยุดหยุด
ๆโอ
Bear
หยุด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 เบรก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 
เคเห็นรถบอดแล้วฮะ แต่ถ้ายิงว่าวก็ ตัวกระโดด
ออกออกมาออกมาเดี๋ยวกูยิงเองออกมา ลุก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 
อ่ะ
ลุกเลย ไปคิดตังค์ไม่ได้
เร็วรถมันรถจะมาแล้ว
ลิง
ชิบหายแล้ว
ลิง
หายแล้ว อย่ายิงยิง ยิงยิง
มันยิงไม่ได้
ไปเว้ย ไอ้ตาเพื่อนมาเข้ามาไง
เราไม่เข้ามาเหรอ
ก็สงสัยว่ามันคือภาพอะไร มันเป็นภาพที่ใช้ generate AI แต่ว่า
กูไปเลยไอ้เสาไปเกี้ยว